เอาเลยท่านผู้ชม <coughs> เมนูสุดท้ายสำหรับที่บอกไปแล้วว่าสำหรับ แซ่บแบบสุขภาพก็มีได้นะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูของโปรด
อ่า
Chef นะฮะ
ก็คือ
น้ำน้ำพริกมะม่วงสดนั่นเองนะครับ
<laughs> น้ำพริกมะม่วงสด
ซึ่งวันนี้เราใช้มะม่วงทั้งสองสายพันธุ์
ก็คือสายพันธุ์
สายพันธุ์ก็เป็นน้ำดอกไม้ดิบ
น้ำดอกไม้ดิบ
น้ำน้ำดอกไม้ดิบนะครับแล้วตัวนี้นี่น้ำดอกไม้ดิบตัวนี้ผมปอกแล้วก็แช่ในน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้ว
มันต่างกันยังไงคะ อ่า
นะครับแต่ตัวนี้นี่
มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วแต่มะม่วงแก้วมีหลายสายพันธุ์
เขาจะเปรี้ยวกว่าใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นแก้วขมิ้นมะม่วงแก้ว
หรือเปล่า
คือคือก็ไม่มันมีเปรี้ยวอมหวาน
อืม
นะครับมะม่วงแก้วมะม่วง ส่วนมากก็มีมะม่วงแรดมะม่วงสามฤดู
อืม
ซึ่งทางใต้เขาเรียกว่า มะม่วงเบา
ค่ะ
อย่างนี้ก็นิยมมาทำคือโดยปกติแล้วก็เอามะม่วงที่มีรสชาติเปรี้ยวเนี่ยมาทำเป็นน้ำพริก
อย่า ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของอาหารไทยอย่างหนึ่งนะครับซึ่งคนไทยเราก็ มีน้ำพริก ตะลิงปลิงบ้างพริกมะม่วงน้ำพริกมะขาม
อ่า
น้ำพริกสับปะรดยังมีเลยอะไรที่มีรสเปรี้ยวลงมานะครับเอาละเครื่องปรุงมีมะม่วงแล้ว
เออเยอะแยะ ค่ะ มีมะนาว
มีมะนาวไว้เผื่อสำหรับมันเปรี้ยวไม่พอวันนี้ผมใช้มะม่วงสองรูปแบบนะครับแล้วก็มีกระเทียมไทย มีพริกขี้หนูมีกุ้งแห้ง แล้วก็มีน้ำปลาน้ำ ตาลมะพร้าวแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยครับท่านผู้ชม เป็นเครื่องชูรสของไทย และของเอเชียด้วยกันนะครับก็คือกะปินั่นเอง
ค่ะ
มาเลเซียเขาเรียกบาลาจัน
อะไรนะคะ
บาลาจันบาลาจัน
บาลาจัน
นะครับก็คือกะปินั่นเองก็คือเคยนั่นเอง นะครับ
เคย
เคย ท่านผู้ชมตอนนี้โอเคย่าง ย่างบนกระทะนะก็จะมีความหอมนิดนึงและอีกอย่างหนึ่งน้ำพริกเราทานเราทานสดๆถูกไหมเราไม่ไม่ไม่เป็นการปรุงด้วยความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการ
ค่ะ
ปรุงไปในตัวหรือการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวบางครั้งกะปิเนี่ยก็บางครั้งการการทำอะไรต่างๆอาจจะมีอะไร
อืม ค่ะอืมค่ะ
บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการปรุงกะปิอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน โหมะม่วงขมิ้นแก้วแก้วขมิ้นเอ๊ะเขาบอกว่าได้ยินว่า
อืม อร่อยมาก
ท่านผู้ชม นึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะ
อ่า
ที่อยู่บ้านนอกอ่ะมีมะม่วงแก้วอ่ะ
ค่ะ
หากินยากแต่นี่
อืม
จะมีความเปรี้ยวน้อยแต่มีความมันแล้วก็ มีความหวานหน่อย เพราะนั้นผมใช้สองสองตัวนี้
ชอบ
แล้วสีก็สวยนะ
น่าทานสีเหลืองเลย
แต่เขาบอกว่า มีการพูดว่าดั้งเดิมเนี่ยท่านผู้ชมมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยดั้งเดิมมาจากเขมร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆพี่น้องเขมรหรือว่า เพื่อนบ้านเราเนี่ย ก็ก็เป็นเพื่อนบ้านเดียวกันสมัยก่อนเป็นประเทศเดียวกันด้วยซ้ำท่านผู้ชม
อืม
ต้องยอมรับว่า ไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมเขมรโบราณหรือของโบราณมาตั้งแต่สมัยโบราณมาก แล้วก็อาหารไทยก็มีส่วนผสมหรือมีวัฒนธรรมการทำอาหารมาจากทั้งเขมรด้วยคือของโบราณนั่นเอง
เขมร ค่ะ
นะฮะ
อร่อยมาก
ท่านผู้ชมผมเตรียม
จำไม่ได้
อยากกินมะม่วงมาก
<laughs>
เจอกะปินะท่านผู้ชมนะ
อืม
เอาละโอเค ตัวนี้ ผมว่าน่าจะได้ละ นาบน่าจะได้ที่ละ
นาบ
ถ้าเกิดนะ
เป็นการ เอากะปิลงไปนาบบนกระทะ
เนื้อนาบบนกระทะใช่ไหม
นาบ
อ่ะฮะโอเคแหละ
นาบ
ผมว่ามีความ น่าจะ
เรียกว่าอะไรคะสุกเหรอไม่
น่าจะสุกหอม
อ่าหอมแล้ว
พิสูจน์เราพิสูจน์กันดู ค่อยๆเปิดวะ โอ้โหท่านผู้ชม มันมีความหอมนี่คือเอกลักษณ์ของความหอมของ ทำไมถึงต้อง
อืม
ทำไมถึงต้องใช้ใบตอง นะฮะ
หอมจริงค่ะ
คือมันมีกลิ่นหอมของใบตอง
ใช่ เค็มเปรี้ยวๆกลิ่นกะปิ
เอาละฮะท่านผู้ชม ผมได้ตัวนี้แล้วแต่วิธีการตำตัวนี้เลยท่านผู้ชมต้อง นะฮะ
กระเทียมพริก
กระเทียม พริกขี้หนู ท่านผู้ชมกระเทียมพริกขี้หนู
โอ้โห
พอๆกัน
พริกขี้หนู
นะฮะ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้วิธีเขาบอกว่าโบราณเขาบอกว่าเวลาตำกะปิกับพริก นะฮะแล้วกระเทียมเนี่ย ให้ตำพร้อมกัน เพราะว่าอโรมาของกระเทียมกับพริกเนี่ยจะเข้าไปผสม
อืม
และจะทำให้กะปินี่มีความหอมพิเศษ
อุ้ยหอมมาก
นะ นะฮะจะทำให้กลิ่นกะปินี่ นะ ค่อยๆนะฮะท่านผู้ชม ระวัง เพราะว่ามันจะต้องตาเรามาก <laughs> ปึ้งเข้าไปมันแม่นมันแม่นมากนะฮะเขาแบบมันแม่นที่สุดเลย เอาละ
ตึ้งหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเครื่องชูรสชั้นเลิศ
กุ้ง
กุ้งแห้งป่นฝอยอย่างดีตัวนี้จะเป็นตัวที่
แห้ง อ่า
ขาดไม่ได้ท่านผู้ชมตำผสมลงไป แล้วการใส่นี้เพื่อจะให้มันมีความ แห้งไม่ให้แฉะเกินไปเวลาการตำก็จะไม่ให้มีน้ำกระเด็นขึ้นมา
ค่ะ อืม
นะฮะนั่นคือวิธี นะครับ ท่านผู้ชมพอตำอย่างนี้ได้แล้ว นะฮะน้ำพริกมะม่วงน้ำพริกมะม่วงจะไม่จะขลุกขลิกมากๆนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ เติม
น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาล
นะครับน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
คือน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวต้องแยกให้ดีนะครับท่านผู้ชม
ยังไงคะ
จะไปเรียกน้ำตาลปี๊บมันมันทำให้ราคาเนี่ย
อ๋อเพราะว่าเป็นปี๊บ
คือมันปี๊บแต่น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็เป็นน้ำตาลซึ่งเขาน้ำตาลทรายมาทำเป็นน้ำตาลปี๊บได้แต่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยสมัยก่อนโบราณเขาอัดปี๊บกัน
อ๋อ
ปี๊บน้ำมันเขาเอามารี recycle use นั่นเอง
อื ม
ก็ติดน้ำตาลปี๊บแต่จริงๆแล้วน้ำตาลมะพร้าวไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะครับ
อ๋อก็คือคนละอย่างกัน
น้ำตาลมะพร้าว ใช่ตอนนี้ท่านผู้ชมใส่
แต่ที่เอาที่เชฟบอกว่าเอาน้ำตาลทรายมาทำแต่เขาก็ออกมาเป็น texture เหมือนกันนะคะ
texture คล้ายๆอย่างนี้นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมผมจะใส่มะม่วงครึ่งหนึ่ง นะครับ ผมจะลงไปตำครึ่งหนึ่งแหละมะม่วง นะ มะม่วงครึ่งหนึ่งซึ่งตำเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งจะต้องตำให้เข้ากัน จะเอาจุยซี่จากมะม่วงขึ้นมา
อืม อย่างเช่นว่าน้ำลายสอขึ้นมาทันที
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้พอตำได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มการ ที่จะ
ปรุงใช่ไหมคะ
ปรุงรส
อันนี้คือน้ำปลา
ด้วย นะครับด้วยน้ำปลา
อ่า
แล้วก็มีน้ำมะนาว
ค่ะ
เพราะว่ามะม่วงไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับ อ่ะ
โอ้โห
ปรุงน้ำมะนาวเข้าไป
น้ำลายสอไหมคะ
นะครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมฮะ น้ำพริกมะม่วงเนี่ย เราก็จะไม่ได้เป็นน้ำพริกที่ไม่ได้ ไม่ได้
คือไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะไม่ได้แบบไม่ได้ตำจนเหลวเป็นเนื้อเดียวกัน
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นน้ำไม่ได้จนเหลวมากนะครับ จะเป็นน้ำน้ำน้ำพริกซึ่ง ต้องบอกได้เลยว่า คลุกคลิก
อืม ขลุกขลิกคือน้ำลายดังเอื้อก
นะฮะโอ้โหท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ ขอชิมก่อน ท่านผู้ชมขอชิมก่อนนะฮะ
โหพริก เห็นแล้วเผ็ดแทน
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเปรี้ยวนิดนึง
เพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง
คือเวลาทำน้ำพริกเนี่ยเรามีเครื่องจิ้มให้ทานกับข้าว
ค่ะ อืม
นะครับ
ให้มีรสจัดจ้านนิดนึงใช่ไหม
หวานแล้ว ท่านผู้ชม
อ่า
เค็มอีกนิดนึง โอ้ท่านผู้ชม มัน มัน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 อดไม่ได้อ่ะ มันทานแล้วอดไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมมัน บอกไม่ถูก อ่ะ แต่น้องเขาไม่กินเผ็ดนะท่านผู้ชม ว่า
ขอบคุณค่ะ
น้องเขาไม่กินเผ็ดนะแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ยังไงก็ต้องทาน
อืม
นะฮะอีกนิดนึง คุณผู้ชมมีความเปรี้ยวเดี๋ยวความเค็มเนี่ยผมเติมไปอีกนิดหนึ่ง หวานพอแล้ว ก็ต้องรสจัดนิดนึงโอเค
อือหือ
เดี๋ยวมีกุ้งแห้งโรย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะตักเสิร์ฟ
เผ็ดจริง
นะ ผมขออนุญาตตักเสิร์ฟ ตัวนี้ซึ่งจะเป็น
ๆง่ายมากๆอืม
ถ้วยของน้ำพริก ซึ่งในลักษณะผมขอ
อ่ะ
ท่านผู้ชมตัวนี้ นี่แหละ มะม่วงที่เราเหลือเนี่ย
อืมเอามาตกแต่งนะครับ
เห็นไหม มะม่วงที่เรา นะครับ
น่าทานมาก
เป็นน้ำพริกที่ เป็นมะม่วงที่เราเหลือไว้กรอบๆท่านผู้ชม นะครับ วางไว้ เสร็จแล้ว ตัวเด็ด อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม
กุ้งแห้งป่น อย่างด
กุ้งแห้งปีน อย่างดีใส่เข้าไป นะ แล้ว ท่านผู้ชมครับ ตัวนี้
กระเทียมนั่นเอง
ท่านผู้ชม กระเทียมลูกโดดนี่ใส่เข้าไปพริกขี้หนูถ้าเกิดสดๆท่านผู้ชมใส่เข้าไปเพิ่มไป นะถ้าใครต้องการที่จะนะ
เผ็ด จริงๆ
เผ็ดจริงๆแล้วมีความเผ็ดที่ เติม อาจจะมีพริกแดงท่านผู้ชม พริกขี้หนูแดงเพื่อมีสีสันมากขึ้นนะครับ เราก็ใส่พริกขี้หนูแดงไว้โรยตรงนี้ได้
โอ้โห
นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ย
อืม
ชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอกินชิ้นนี้ก่อนแต่ท่านผู้ชมตอนนี้มีน้ำพริกแล้ว
อืม อืม ค่ะ
มันต้องมีผัก
อืมต้องมีผักใช่
พี่ว่า พี่ว่ามีการจัดผักไว้ในตู้เย็นช่วยหยิบมาให้พี่เชฟหน่อยครับ เจอไหมเอ่ยบนถาดเลยเอาละเอา
ผัก อ๋อ
กระดาษทิชชู่ออกเลย
โอเค
ท่านผู้ชมก็ เจอไหมครับ
เจอแล้วค่ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยน้ำพริกมะม่วงมีผักสดมีแตงกวา มีแตงไทยอ่อนนะครับมีขมิ้นขาวมีถั่วพู เนี่ยท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อย
รับรองไม่ผิดหวัง
นะฮะ ทานคู่กันไปเป็นเครื่องแนมนะครับอาจจะมีหมูหวานหรืออาจจะเป็นไข่เค็มก็แล้วแต่
อืมไข่ต้มได้ไหมค่ะ
ก็เป็นเครื่องแนมในเรื่อง การชอบไป นะครับ
เสร็จเรียบร้อยครบแล้วสามเมนูของเราวันนี้
ยังเผ็ดติดปากอยู่เลย
ยังเผ็ดอยู่
นะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเสร็จไปแล้วสามเมนูด้วยกันนะครับสำหรับวัน่นี้
ค่ะ ใช เรียกได้ว่าสามเมนูนี้ ไม่อ้วนแน่นอน
ใช่
อ่า
ไม่อ้วนแน่นอนนะครับแล้วก็ดีสุขภาพด้วยโดยเฉพาะการทานน้ำพริกเนี่ยเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมือง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
ของ เราชาวไทยมาตั้งแต่โบราณมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะคนโบราณเนี่ย ท่านผู้ชมกินแค่นี้กะปิ มีน้ำพริกมีปลาย่างอะไรต่างๆก็มีผักนะครับ
ใช่แล้ว
ต้องล้าง
ผักนี้เขาต้องมาด้วยกันตลอดนะเครื่องแหนม
ใช่ ก็เป็นอาหารที่ผมบอกว่าคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ดีสุขภาพมาด้วย
ค่ะ
ทุกๆตลอดทุกรุ่นทุกยุคเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะครับก็ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมว่าสำหรับสามเมนูที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับซึ่งสำหรับวันนี้รายการ Chef Table
สุขภาพดีสร้างได้ค่ะ
ครับก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมติดตามรับชมได้ทาง RAMA Channel นะครับสั่งขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดีนั่นเองนะครับติดตามรับชมได้ทาง True Vision นะครับได้สองช่องทางทีเดียวสองช่องนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ทางช่อง เจ็ดสิบสามเนี่ยในระบบสัญญาณที่เป็นดิจิตอลนะครับแต่ช่อง ห้าสิบ สำหรับสัญญาณระบบปกตินะครับก็ติดตามรับชมได้ทางสองช่องในทาง
ค่ะ
True Vision นะครับแล้วก็ติดตามได้ทางที่ไหนครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็สามารถติดตามชมสดๆผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท รามาแชนแนล ดอท ที วี นะคะและสามารถติดตามกิจกรรมดีๆได้อีกสองช่องทางนั่นก็คือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รามาแชนแนล และ Instagram รามา Channel ยี่สิบสี่ ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมติดตามรับชมของเราได้หลายๆช่องทางเลยทีเดียวนะครับก็ฝากติดตามรับชมนะครับกันได้นะครับสำหรับวันนี้รายการก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ผมกับน้องแนทลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ